ค่ะวันนี้ก็จะมาพบกับปริมมี่ยหนึ่งชอนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิว ตู้เย็นตามคำขอนะคะที่เมื่อกี้เราบอกทุกคนไปนะคะ ไปรีวิวกัน ทุกคน เราจะมารีวิวตู้เย็นนะคะ นี่คือตู้เย็นของเรา ยัง มารีวิวตู้เย็นแป๊บเดียว นี่นะคะนมเปรี้ยวกับข้าวโพด แล้วก็มีปูอัด แล้วก็มีแมงมัน บ้านเรามีไม่เยอะนะคะ เอาไปกินหน่อยก็แล้วกัน แม่กินเนอะ ดู เดี๋ยวจะรีวิวช่องฟิตด้วยนะคะ ชึบ มีบ้านไหนชอบเล่นแบบนี้บ้าง เอานมเปรี้ยววางไว้ก่อน นี่ก็คือที่ติดตู้เย็น เป็นปลากับอะไรกับขวดน้ำ ก็ไอติม น้ำแข็งอะไรนี่ ตอนเด็กๆนะคะ เราเอาบาร์บี้มาติดตรงนี้นะคะ เราก็จะเอาอันนี้ไปลงหลังนะคะ ชึบ โอเค นี่ก็คือกระจกนะคะ แต่เรายังจะไม่กินนะคะ เพราะว่า แต่เราจะยังไม่กินนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เราตอนนี้เราปวดท้องอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยกินเนาะ พี่จะพาน้องสาวบินเงี้ยนเงี้ยนเงี้ยนเป็นเป็นเป็น เอิมคลิปที่เราแบบมาทำ challenge กันอะไรพวกนี้แบบ ที่บอกว่าให้เราอะ แบบลบอักษรหน้าแล้วก็ลบอักษรหลังไงใช่ไหม ลบอักษรหน้ากับอักษรหลัง ไม่มีคนชื่อแกมเลยเหรอ มันก็ต้องมีนะทุกคน แต่เราเม้นตัวเองไปแล้วว่าแกม แล้วพอเรามาลบตัวอักษรหน้ากับตัวอักษรหน้าหลังนะทุกคน มันเป็นคำว่าเกย์ทุกคน งงมาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่มาดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ